โอ้ย เฒ่ามากก็มีแต่แนวเจ็บแนวเป็นน้อปีนี่ เดี๋ยวก็ปวดหลัง เดี๋ยวก็ปวดเอว มือซ่าตีนซ่า บางมือก็เส้นตึงเอาซื่อๆก็มี สร้างบ่ตายให้มันแล้วไปโลดน้อชีวิตนี่แม่
แม่นหยังเถ่าพอ จ่มตายอีหยังตะเศร้าแท้ เว้าหยังน่ะเห็นใจลูกเห็นใจหลานแน่ เอ้า นี่เศร้าจ่มซื้อมาให้แล้ว
มันแม่นหยังล่ะ
น้ำมันว่านสมุนไพรรวม
แล้วมันกินจังใด
ท่าบ่แม่นกิน กินตี้สิได้ไปไวคือจ่มนั่นแล้ว น้ำมันว่านสมุนไพรรวม นี่เขาสกัดมาจากว่านหลายชนิดบ่ว่าจะเป็นว่านภาค ว่านทรหด ว่านมหาเมฆ ว่านม้าเหลือง ว่านม้าฮ้อ น้ำมันบักพร้าว น้ำมันงา ขมิ้น และว่านอื่นๆ ใส่ท่านวด แก้ปวดหลัง ปวดเอว เคล็ดขัดยอกข้อมือ ข้อเท้าเหน็บชา เส้นตึง เส้นตาย โรคผิวหนังทุกชนิด แก้แมลงสัตว์กัดต่อย ริดสีดวงจมูก ริดสีดวงทวาร ถ้าเป็นหอบหืด ใส่สำลีชุบทาหน้าท้องก่อนเข้านอน
เออ ฟังเว้ามากกะหลายแนวอยู่คือกันตัวนี้ เออ ดีดีดีสิได้เศร้าจมแน่ สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันว่านสมุนไพรรวม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรธรรมชาติ 100% สุดยอดมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ติดต่อหาเราได้ที่บ้านสมุนไพรภัทรดีเจอาตุ๋มโทร 088 705 4430 088 705 4430 เบอร์ลาว 2846 1780 หรือติดต่อที่สถานีวิทยุที่คุณกำลังฟังในขณะนี้